สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอังคารที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติแต่งตั้งโยกย้ายตามโผข้าราชการผู้บริหารระดับสูงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกว่า ห้าสิบ ตำแหน่งค่ะ โดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจะโยกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และนายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมธานนท์จะเข้ามาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ตามโผการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงหรือระดับสิบในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีโผการแต่งตั้งโยกย้ายกว่า ห้าสิบ ตำแหน่งซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีสิงห์ทองจากรั้วรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและรัฐประศาสนศาสตร์นิด้าลำปางรุ่นที่หนึ่งติดโผการโยกย้ายกลับบ้านที่จังหวัดลำปางในโผการโยกย้ายรอบนี้สำหรับนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเริ่มเข้าลงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นที่รักและเคารพจากส่วนราชการเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเพราะการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจสำคัญตามยุทธศาสตร์หลักของจังหวัดจันทบุรีทั้งภาคการเกษตรอัญมณีการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวเป็นไปด้วยดีและการทำงานเป็นไปด้วยความรวดเร็วมีความเด็ดขาดจึงเป็นที่รักของชาวจันทร์ตลอดหนึ่งปีสี่เดือนที่ผ่านมา และตามโผโยกย้ายได้ระบุว่านายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจะโยกย้ายมาเป็นตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นคนต่อไป โดยรายชื่อการโยกย้ายในครั้งนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆโยกย้ายตำแหน่งสำคัญอาทินายเดชรัตน์สิมสิริจากผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายสุรชัยขันอาสาจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนายอุกิจพึ่งโสภาจากผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนางสาวจิตราพรหมชุติมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายชาญชนะเอี่ยมแสงจากรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายยังเป็นโผการแต่งตั้งเท่านั้นจึงต้องรอมติจากคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีปิยสารทีมข่าว CTV รายงาน